กระจอก
เอเทน เอาอีกสักงานไหมเพื่อน
ซาน
เอ็งเป็นอะไรของเอ็งวะ
เราไม่อยากเล่นหมากรุกอีกแล้วว่ะ
เอ็งนี่มันตัวเต็งเลยนะ นี่แค่งานแข่งระดับโรงเรียน แต่ได้ตังค์ตั้ง 3,000 เลยนะ
ไม่ เอ็งไม่เข้าใจหรอกว่าทุกครั้งที่เราเดินหมาก เราสูญเสียความมั่นใจมากแค่ไหน
เป็นอะไรของเอ็งวะ เอ็งก็ทำเหมือนที่เคยสิ
บอกไปกี่ครั้งแล้วว่าครั้งนั้นน่ะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ
สมัครซะ
รอบนี้มั่นใจไหมมาร์ค
ก็ไม่เท่าไหร่ ไม่ได้หวังแชมป์ขนาดนั้น
เอเทนอ่ะมันคิดนานกว่าจะเดินหมากแต่ละตัวได้ มันใช้เวลานาน อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลย ช่วยๆมาหน่อยเถอะ
โอเค ได้
ขณะนี้ถึงกำหนดการการแข่งขันรอบแรกของหมากรุกประจำปี 2023 แล้วครับ ขอให้ผู้เข้าแข่งขันทุกคนประจำที่โต๊ะแข่งขันด้วยครับ ขอบคุณครับ
ลูกคาด
แพ้ละ ยอมใจเลย
เพื่อนของฉันมันเก่งมากเลยนะ และที่มันเข้ารอบลึกได้อะก็เพราะฉัน support มันมาตลอดยังไงล่ะ
ซัน พอได้แล้วซัน
อ้าว เห็นว่าฉันคุยกับใครอยู่เนี่ย เธอคนนี้น่ะเป็นคู่ชิงชนะเลิศของนายเลยนะ
พอเถอะซัน
เอ็งจะมาขัดทำไมวะ พวกเราจะแชมป์กันอยู่แล้ว
ไม่เอาแล้ว รอบชิงนี้เราจะไม่โกง
ฉันอุตส่าห์ลงทุนไปตั้ง2,500เรายัดเงินให้นางแพรวเราก็ชนะแล้วไป ฉันก็ได้3,000นายก็ได้ชื่อเสียง มันไม่แฟร์หรอวะ
รอบชิงนี้เราขอให้แข่งแบบไม่โกงเถอะ
เอ็งลืมไปแล้วเหรอว่าทุกแชมป์ที่ได้มาก็เพราะเงินทั้งนั้น เอ็งลืมไปแล้วจริงๆใช่ไหมว่าเราบวกอะไรกันก่อนแข่งอะ ถ้าเอ็งไม่โกงครั้งนี้นะฉันจะปลดปลงตัว เอาเถอะเอาเถอะไม่ยัดก็ไม่ยัดวะ
ขณะนี้ใกล้ถึงเวลาการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศแล้ว ขอให้ผู้เข้าแข่งขันมาประจำที่โต๊ะแข่งขันครับ ขอบคุณครับ
นายนี่เก่งมากๆเลยเนอะ ที่ผ่านมารอบลึกๆนี้ได้ ฉันรู้นะว่าพวกเธอทำอะไรกันอยู่
ขณะนี้ถึงเวลาแข่งขัน การแข่งชิงชนะเลิศหมากรุกประจำปี 2023 ขอให้ผู้เข้าแข่งขันเริ่มทำการแข่งขันได้ครับ
น่าเสียดายนะ
และผู้ชนะการแข่งขันหมากรุกประจำปี 2023 ได้แก่ นางสาวจันทการสังวรรณ ขอเสียงตบมือด้วยครับ
นี่มันอะไร แปลว่าแชมป์ที่ได้มาทั้งหมดอะเพราะแบบนี้ใช่ไหม ยัดเงินทุกคนที่เล่นด้วยเนี่ยนะ
หลักฐานแค่นี้มันจะทำให้พวกคุณรู้เหรอว่าผมอะยัดเงิน
นี่คลิปเสียงค่ะ
ฉันอุตส่าห์ลงทุนไปตั้ง2,500เรายัดเงินให้นางแพรวเราก็ชนะแล้วไป
ชัดเจนพอยัง นี่เป็นรางวัลจากการกระทำของพวกเธอ
หลังจากวันนั้นผมกับซานก็โดนประจานดังทั่วโรงเรียน มีคนออกมาประท้วงไม่พอใจกับสิ่งที่พวกเราทำ หลังจากวันนั้นพวกผมก็โดนพักการเรียน1 เดือน และถูกแบนจากการแข่งหมากรุก6 เดือน ผมสัญญาว่าผมจะไม่ทำเรื่องแบบนี้อีก
และผู้ชนะเลิศในการแข่งขันหมากรุกปี 2024 ได้แก่ นายภูริภักดิ์ ภักดี หรือในชื่อที่เรารู้จักกันดี เอเทน